หวัดน่านค่ะ คุณผู้ชมคะ โดยทางมณฑลทหารบกที่ สามสิบแปด นะคะ ก็ได้มีการจัดอบรมให้ความรู้การปฐมพยาบาลการช่วยฟื้นคืนชีพหรือ CPR แก่กำลังพลเพื่อช่วยเหลือเพื่อนทหารและประชาชนหากประสบเหตุฉุกเฉิน ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบแปด ได้มอบภารกิจให้กับทีมเวชกรรมป้องกัน โรงพยาบาลค่ายสุริยพงษ์จังหวัดน่าน จัดอบรมและให้ความรู้การปฐมพยาบาลเบื้องต้นและการช่วยฟื้นคืนชีพ CPR ให้กับกำลังพลกองพันทหารม้าที่ สิบห้า กองทหารม้าที่ สอง ทุกนายค่ะ เพื่อเพิ่มทักษะความชำนาญ และขีดความสามารถในการช่วยเหลือประชาชนในสถานการณ์วิกฤตต่างๆได้โดยทีมเวช เวชกรรมป้องกันนะคะ ก็ได้มีการให้ความรู้สาธิตในการปฐมพยาบาลเบื้องต้น ก่อนเคลื่อนย้ายผู้ป่วยส่งสถานพยาบาล การสอนและทบทวนวิธีการปฏิบัติการช่วยฟื้นคืนชีพด้วยวิธีการปั๊มหัวใจหรือ CPR ร่วมกับการใช้อุปกรณ์ช่วยเหลือ เครื่องกระตุ้นไฟฟ้าหัวใจอัตโนมัติ และการปฐมพยาบาลเบื้องต้นการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยในสนามเพื่อให้กำลังพลทุกนายได้รับความรู้มีความชำนาญในการช่วยเหลือตนเอง หรือเพื่อนร่วมงานเมื่อเกิดอุบัติเหตุระหว่างการปฏิบัติหน้าที่ค่ะ
นอกจากนี้ก็ยังสามารถช่วยเหลือประชาชนหากประสบเหตุจริงจะได้ช่วยเหลือได้ทันท่วงทีนะครับ เพราะว่าหน่วยทหารเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาส ซึ่งที่ผ่านมาหากมีผู้ประสบเหตุไม่ได้รับการช่วยเหลือหรือว่าปฐมพยาบาลเป็นการเบื้องต้นก่อนนำส่งโรงพยาบาล ก็จะมีอัตราการเสียชีวิตเพิ่มขึ้น เพราะการทำให้ผู้บาดเจ็บได้รับการรักษาโดยเร็วที่สุด ถูกต้องที่สุดเป็นปัจจัยสำคัญที่จะทำให้ผู้บาดเจ็บเนี่ยมีชีวิตรอดได้นั่นเองนะครับ
อืม อืมก็เป็นความรู้เบื้องต้น